ละครชีวิตรัก เมียกักขังตอนที่หก ธนามาหาสาที่บ้าน หญิงสาวดีใจมาก แต่ท่าทางของเขาทำให้เธอใจสั่น มีแรงสังหรณ์บางอย่าง บอกกับเธอว่าการมาของเขาครั้งนี้จะไม่ธรรมดา พี่ธนา อยากกินอะไรไหมคะ สาจะทำมาให้ พี่ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่จ้ะ ไม่ค่อยหิวก็ต้องกินบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นสาไปทำยำวุ้นเส้นแล้วก็แกงจืดของโปรดของพี่ธนาดีไหมคะ อย่าเพิ่งเลยสา พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับสาหน่อยอะ ทำไมทำหน้าซีเรียสจังคะ มีอะไรหรือเปล่า สารักพี่จริงๆนะเหรอ ทำไมถามสาแบบนั้นล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น สาทำอะไรให้พี่ธนาไม่พอใจหรือเปล่า พี่ว่าบางที เราไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของผู้ใหญ่ทุกเรื่องก็ได้นะสา โดยเฉพาะเรื่องแต่งงาน หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าพี่ไม่อยากแต่งงานกับสาอย่างนั้นเหรอ พี่ไม่ได้รักสา ชายหนุ่มตัดสินใจบอกออกไป ทำให้หญิงสาวอยู่ในอาการช็อก พี่ธนา หญิงสาววิ่งหนีออกไป แต่ไปไหนไม่ได้ไกลก็เป็นลมล้มพับหมดสติทำให้เขาตกใจมาก รีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาล พอพ่อของเธอรู้เข้าก็โมโหมาก แกทำแบบนี้กับลูกสาวฉันได้ยังไงไอ้ธนา ผมไม่ได้รักสาครับคุณลุง ไม่ได้รักสา แกไม่ได้รักลูกสาวฉัน แล้วแกมาบอกอะไรเอาป่านนี้ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก เป็นแกเองไม่ใช่เหรอที่มาขอสาแต่งงาน ผมเพิ่งรู้ใจตัวเองครับคุณลุง ว่าแท้จริงแล้ว ผมไม่ได้รักสา ไม่ได้รักลูกสาวฉัน แล้วผู้หญิงที่แกรักคือใคร ดารันอย่างนั้นเหรอ คุณลุง ชายหนุ่มตกใจ ไม่คิดว่าเกรินจะรู้ว่าเขากับดารันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ฉันเห็นแกไปที่บริษัทของฉันหลายครั้ง ทั้งที่แกเองก็รู้ว่าสาไม่ได้ทำงานที่นั่น และหลายครั้งที่ฉันเห็นแกออกไปกับดารัน ท่าทางลับๆล่อๆ ฉันพูดถูกหรือเปล่า แกกับดารันเป็นชู้กัน ผมยอมรับครับ ว่าผมกับดารันเรารักกัน เราสองคนรักกันมาก ผมก็เลยแต่งงานกับสาไม่ได้ มันเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย พวกแกทำแบบนี้ได้ยังไง หักหลังสาได้ยังไง ทั้งๆที่สารักแกสองคนมาก คนหนึ่งก็คนรัก คนหนึ่งก็เพื่อนรัก แต่ยังกล้าหักหลังเขา ผมขอโทษครับคุณลุง ผมไม่ได้ตั้งใจ แต่เรื่องความรักมันบังคับใจกันไม่ได้ งั้นแกก็ออกไปจากชีวิตของสาซะ ธุรกิจอะไรที่ครอบครัวฉันทำร่วมกับครอบครัวแก จบกัน คุณลุงอย่าให้เรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานได้ไหมครับ ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันสนแต่ว่าใครทำให้ลูกสาวฉันเจ็บ ธนาเครียดหนักไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะธุรกิจของบ้านคงจะมีปัญหาแน่ สีหน้าเครียดๆของเขาทำให้ดารันเข้ามาปลอบ อย่าไปคิดมากอะไรเลยนะคะธนา เราทำดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ มันไม่ผิดซะหน่อยที่เราจะรักกัน และเลือกความรักมากกว่าเรื่องธุรกิจ ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอก แล้วคุณคิดเรื่องอะไรล่ะคะ สีหน้าถึงได้ดูแย่จัง ตอนที่ผมบอกเลิกสา สาเขาช็อก เป็นลม เข้าโรงพยาบาล ป่านนี้ก็ยังไม่ฟื้นเลย อะไรนะ สาถึงขั้นช็อกเลยเหรอ หญิงสาวตกอกตกใจ ไม่คิดว่าเพื่อนรัก ไม่ใช่สิ น้องสาวต่างแม่ของเธอจะอาการหนักกับอีกแค่ผู้ชายคนเดียวบอกเลิก แล้วอาการของสาเป็นยังไงบ้างคะ สาเขายังไม่ฟื้นเลย ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกัน ตอนนี้คุณลุงเกริน พ่อของสาเขาโกรธมาก ถอนหุ้นทุกอย่างที่สองบริษัททำร่วมกัน ฉันขอโทษด้วยนะคะธนา ที่เข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าฉันไม่เข้ามาในชีวิตคุณ เรื่องทุกอย่างก็คงไม่เป็นแบบนี้ คุณไม่ผิดหรอก ผมต่างหากละที่ผิด ความรักไม่ใช่เรื่องถูกเรื่องผิดหรอกค่ะ เราไม่สามารถบังคับใจตัวเองได้ บอกผมให้ชัดๆได้ไหม ดารัน ว่าคุณรักผม รักผมคนเดียว ค่ะ ฉันจะบอกคุณ ฉันรักคุณ รักคุณคนเดียวนะคะธนา ได้ยินแบบนี้ผมก็ค่อยสบายใจ ผมรักคุณมากนะดารัน ฉันก็รักคุณค่ะ ตระการที่แอบมาเซอร์ไพรส์เธอถึงบ้าน ได้ยินไปเต็มสองหูว่า ดารันรักคนอื่น และคนนั้นก็คือน้องชายของเขาเอง คุณรักเขาอย่างนั้นเหรอลัน ตะการ ดารันตกใจแทบจะช็อกแทนสา เธอไม่คิดว่าเขาจะโผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบนี้ แถมยังมาได้ยินเธอบอกรักผู้ชายคนอื่นเต็มสองหูด้วย คุณมาได้ยังไงคะ ผมตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์คุณ และผมก็เจอเซอร์ไพรส์กลับ เซอร์ไพรส์มากอย่างที่ผมคาดไม่ถึงเลยล่ะ ฉันอธิบายได้นะคะ เรื่องทุกอย่างในวันนี้ ฉันอธิบายได้หมด หมายความว่ายังไงอะรัน คุณรู้จักกับพี่ชายผมเหรอ พี่ชายเหรอ หญิงสาวตกใจอีกเป็นครั้งที่สอง ไม่คิดว่าตระการคนรักของเธอ จะเป็นพี่ชายของธนาคนรักของสา ทำไมเหรอ คนอย่างผมมันไม่มีสง่าราศีมากพอ จะเป็นพี่ชายของธนาได้เลยเหรอ เพราะแผนการยังต้องดำเนินต่อไป หญิงสาวจึงหักความเสียใจเอาไว้และฝืนบอก ฉันรักธนาค่ะ ฉันรักเขา คุณรักธนาน้องชายของผม แล้วคุณมาหลอกว่ารักผมทำไม คบกับผมเป็นแฟนทำไม ก็ตอนนั้นเขาคบกับสาไง จะให้ฉันทำยังไงอ่ะ ฉันก็เคว้ง ฉันก็ตัวคนเดียว ฉันก็ต้องคบกับผู้ชายคนอื่นเอาไว้ก่อน คุณก็เลยเอาผมเป็นไม้กันหมา แกล้งหลอกว่ารักผม เพื่อให้ตัวเองมีหลักยึดอย่างนั้นเหรอ ใช่ คุณใจร้ายมากกว่าที่ผมคิดนะ ดารัน ถ้าอย่างนั้นระหว่างเราก็ขอให้มันจบกันเถอะ หญิงสาวได้แต่ร้องไห้ในใจ แต่ไม่กล้าพูดออกมา ผมไม่คิดว่าคุณจะคบกับพี่ตระการพี่ชายของผมนะดารัน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อย่าคิดมากนะคะธนา ฉันก็แค่หาหลักยึดในตอนที่คุณคบกับสาเท่านั้นเอง ผมสงสารพี่ชายผม คุณไม่น่าไปหลอกเขาอย่างนั้นเลย พี่ตระการน่ะเขาเป็นคนรักใครรักจริง เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้ ป่านนี้ไม่รู้จะรู้สึกยังไงบ้าง หรือว่าคุณจะยกฉันกลับไปให้พี่ชายคุณแล้วคะ ฉันจะได้รีบกลับไปง้อเขา ไม่ ผมรักคุณมาก ผมไม่มีวันยกคุณให้ใคร ถ้าอย่างนั้นคุณไปจัดการเรื่องสานะคะ ฉันจะรอ ไม่ทำก็ต้องทำละเรื่องของสา มันเลยเถิดมาขนาดนี้แล้วนี่ ค่ะ ฉันจะรอจนกว่าคุณจะไปถอนหมั้นกับสา และกลับมาโสดนะคะ หญิงสาวมองเขาอย่างมีความหวัง เธอสูญเสียชายคนเดียวที่เป็นที่รักไปแล้ว เธอจะไม่ยอมสูญเสียแผนการ ที่จะได้แก้แค้นครอบครัวของเกรินอีกเป็นอันขาด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ